สวัสดีค่ะ LOOKNAM นะคะ อาจจะเห็นแบบแปลกๆตานะ เพราะว่าน้ำผมสีแบบเข้มแล้วนะคะ เป็นแบบครั้งแรกในรอบหลายปีมาก เพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นสีแดงตลอดเลย แล้วก็จะเพิ่งผ่านสีบรอนซ์สีแบบโอ้ยหลากหลายสีมากลองไปดูคลิปล่างๆได้นะคะ ก็วันนี้นะคะมาพูดกันถึงเรื่อง Hot Topic ค่ะ Hot Topic ในเรื่องของวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าจะทำยังไงดีถ้าเราเห็นคนที่รวยกว่าแล้วรู้สึกอิจฉานะคะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกของทุกๆคนที่มีแหละที่เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีแบบนั้นแบบนี้เหมือนคนอื่นแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งคิดใจมันก็จะยิ่งแบบกระวนกระวายความอยากได้อยากมีทุกคนมันมีแต่ทุกคนจะต้องมี limit ของตัวเองดังนั้นวันนี้ LOOKNAM จะมาพูดถึงในแนวคิดของ LOOKNAM เองว่าใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขบนความอยากละกันอะนางก็มีความอยากเหมือนทุกคนทั่วไปอยากมีกระเป๋าอยากมีกำไลอยากมีอยากได้อยากมีอยากมีไปหมดนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือมันคือแรงผลักดันให้น้ำจะต้องทำทุกอย่างให้ได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราอยากจะได้นึกออกปะไม่ใช่ไปแย่งผู้ชายเหมือนนางพิษพึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหมายความว่า เราอยากได้ ปัจจัยเราต้องมีนั่นก็คือในเรื่องของเงินฉะนั้นเราต้องทำงานเราต้องหางานเราต้อง คือมัน แล้วมันก็ต้องแล้วแต่คนอีกอะว่าแต่ละคนนั้นทำงานอะไรจะมีวิธีการยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างรู้นั้นก็ขายของนู่นนี่นะบางคนนะคะชอบดูถูกแม่คะว่าเฮ้ยขายของกำไรจะได้ได้ยังไงวะนู่นนี่นั่นตอนแรกๆที่น้ำขายของนะคนก็เมาส์กันว่าน้ำซื้อของนู่นซื้อของนี่คิดว่าน้ำแบบไปขายตัวบ้างแหละคิดว่าน้ำนู่นนี่น้ำก็ชินแล้วแหละเราถือว่าเราทำอาชีพที่สุจริตใครเห็นไม่ว่าแต่เรารู้ตัวเองอยู่เสมอว่าเราเป็นเช่นไรและเราก็มีความสุขดีที่ทุกคนแบบ เหมือนคนบางคนที่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะหวังดีกับเราเขารู้สึกอิจฉาเราแต่เขาเอาเราไปพูดในทางที่เสียหายหายอ่ะมาถึง เรื่องที่ว่าเราจะมีวิธีการคิดยังไงให้เรามีความสุขละกันนะคะน้ำเนี่ยจะชอบเปิด IG ของคนที่เขาเป็นคุณหนูของคนที่เขามีตังของคนที่เขานั่งรถเบนซ์ถือกระเป๋า Hermès นู่นนี่นั่นนะคะเพราะอะไรเพราะมันเป็นแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่า เขามีได้เราก็ต้องมีได้เหมือนกันน้ำคิดอย่างนี้นะเขามีอะไรได้เราก็ต้องมีได้เหมือนกันฉะนั้นมันจะเป็นแรงผลักให้น้ำรู้สึกว่าเราจะต้องขยันมากเป็นหลายเท่า2เท่า3เท่าอาจจะมากเป็น100เท่ามากกว่าคนที่เขามีอยู่แล้วด้วยซ้ำไป ต้นทุนชีวิตของแต่ละคนนะคะมีมาไม่เท่ากันไม่ต้องไปน้อยใจในโชคชะตาไม่ต้องไปน้อยใจว่าพ่อแม่เราทำไมไม่รวยทำไมพ่อแม่ทุกคนสามารถสร้างได้นะไม่ได้รวยมาก่อนค่ะนางก็เคยเป็นเด็กที่อยากได้อยากจะมีแต่เราก็ต้องไม่มีเราต้องเสียสละให้น้องก่อนเราจะต้องแบบ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งด้วยที่ทำให้น้ำรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องขยันฉันจะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้น้ำตั้งความแบบความฝันของน้ำไว้คือตอนนี้น้ำเพิ่งอายุ21น้ำออกรถตอนนี้น้ำออกที่น้ำขับทุกวันนี้ค่ะรถ Accord มันก็อ่ะคันละล้านกว่าบาทถามว่ามันอาจจะไม่แพงสำหรับคนบางคนที่เขาขับแบบ BMC 5ที่ขับแบบ Porsche เปิดประทุนเลยน้ำรู้สึกว่าตอนนี้น้ำมีได้ขนาดนี้และลองเทียบกับคนอื่นที่เขายังไม่มีอ่ะน้ำรู้สึกว่าฉันก็เก่งแล้ว นึกออกไหมน้ำอยากจะมีกระเป๋าน้ำอยากจะมีนู่นมีนี่เราสามารถมีได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่นั่นคือสิ่งที่เราแบบภูมิใจแล้วเวลาที่เราได้มาแล้วเราได้มาปุ๊บแล้วเราย้อนกลับไปดูคนที่เขามีอ่ะแล้วเราจะรู้สึกแบบ ปลอบใจตัวเองนิดๆว่า แกได้มาจากเงินของพ่อของแม่แกแต่ฉันได้มาด้วยตัวของฉันเองเฮ้ยมันภูมิใจอ่ะนึกออกปะเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอกซึ่งลึกๆแล้วคือเขาก็โชคดีแหละ แต่ว่ามันก็เป็นการปลอบใจตัวเองไงอย่างที่บอกว่าเราต้องคิดบวกเข้าไว้อย่าไปคิดอะไรที่มันซีเรียสมากนะคะแล้วก็ น่าจะบอกว่า อย่าไปน้อยใจในโชคชะตาอย่าไปคิดโทษโกรธตัวเองอย่าไปโกรธพ่อแม่ที่เขาไม่มีต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากันฉะนั้นความขยันของแต่ละคนความอดทนความมุมานะของแต่ละคนก็จะมีไม่เท่ากันเหมือนกันน้ำนะคะเหมือนแบบทำไมจะต้องขยันทำไมเพราะว่าความอยากของน้ำมันมีมากซะเหลือเกินค่ะฉะนั้นการเราก็ต้องขยันมากขึ้นเราก็ต้องมีอยากได้อยากจะมีแบบมันไม่หยุดอ่ะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่า เราจะต้องทำอะไรให้มันสักอย่างมัน balance กันนะคะเราต้องหาเงินให้ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นั้นก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหมคะกับ แบรนด์ของน้ำเองที่ทำสเปรย์ร้อนสลายไขมัน Extra Body Firming กับแบรนด์ Fairy Fanatic นะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคก็อย่างที่บอกแหละถ้าแบบ เหมือนแบบเราเป็นแม่ค้าคนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็ต้องขยันทำมาหากินเพื่อสิ่ง ที่ เพื่ออนาคตของเราเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันแต่ละคนมันก็มีจุดเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันอย่างน้ำอย่างเงี้ยน้ำก็มีจุดเป้าหมายชีวิตว่าอย่างตอนนี้น้ำคุยกับจำที่เป็นแฟนนะคะที่หน้าตึงๆอ่ะไม่ยอมยิ้มอ่ะน้ำบอกว่าเฮ้ยเธออีก2 ปีเราจะมีบ้านกันแล้วน้ำพูดอย่างนี้เลยว่าอีก2 ปีเราจะมีบ้านกันคือรถอ่ะอยู่ๆก็ออกเลย <laughs> ไม่คิดฉันไม่คนไม่คิดอะไรอยู่แล้วเหมือนแบบตอนนั้นบอกว่าอีก2 ปีเราจะมีบ้านกันแล้วเรา ก็จะแบบ คือเหมือนมันคือสิ่งที่สำคัญไหมมันคือปัจจัย5ของแบบชีวิตเราไหมไอ้ปัจจัย4ไหมว่ามันจะต้องมีรถมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่เราก็ต้องทำให้ได้เราก็ต้องเหนื่อยกว่าเก่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ การที่คนอื่นมาดูถูกเรามากๆนั่นแหละคือพลังของน้ำ นี่แหละคือแรงขับเคลื่อนของน้ำเองคือจริงๆแล้วบางคนอาจจะคิดว่ามันท้อมันเหนื่อยมันทำไมแกจะต้องมาด่าฉันด้วยวะนู่นนี่นะน้ำเจอมาทุกสารพัดรูปแบบอย่างที่บอกค่ะพอมีเงินซื้อของหน่อยก็หาว่าน้ำบินไปขายตัวต่างประเทศน้ำก็ซึ่งน้ำก็อยู่กับแฟนน้ำตลอดเวลาน้ำทำงานงงกตัวเป็นเกลียวซึ่งก็เห็นได้ตลอดลงแคปชั่นรูป IG แบบยังมีบอกลูกค้าเลยว่าตอบช้าหน่อยนะคะนู่นนี่นะคะ tie-in ขายของตัวเองตลอดนึกออกปะ การขายตัวมันไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะคือทุกวันนี้นะมีศักดิ์ศรีพอที่จะแบบทำมาหากินด้วยมือของตัวเองอะถึงเราจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ฉันก็สู้ไม่ถอยอะนึกออกไหมเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะลืมอะคือไอ้พวกที่มากดดันหรือว่าอะไรดูถูกนะเนี่ยมันคือแรงมันคือแรงขับของน้ำนะอย่างน้ำมีเคยแบบเคยเป็นเพื่อนนี่หว่าเพราะว่าไม่อยากจะนับเป็นเพื่อนนะเขาชอบดูถูกคนเขารวยเป็นหมื่นล้านพันล้านแสนล้านเราไม่รู้หรอกเขารวยแต่เขาไม่เคยมีน้ำใจกับเพื่อนเขาไม่เคยแบบเขาไม่เคยทำแบบ ไม่รู้สิทุกวันนี้เขาก็ไม่มีเพื่อนที่จริงใจแต่เขาเป็นเพื่อนกับคนอื่นไปทั่วแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นนะเขาเป็นเพื่อนกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน้ำรู้สึกว่าเขาเคยดูถูกเราว่าเหมือนเราจะไม่มีอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือเรามี ทุกอย่างอย่างที่เราอยากจะมีแล้วเราเลยรู้สึกว่าก็ด่าไปสิแล้ววันหนึ่งอ่ะที่คือทุกวันนี้แกยังหาด้วยตัวเองแกเองไม่ได้เลยอ่ะแกใช้เงินพ่อเงินแม่อยู่เลยแล้วก็ไม่อยากจะแช่งว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วเขาจะเป็นยังไงถูกปะอันนั้นมันก็เรื่องของชีวิตเขาเราก็ต้องทำชีวิตเราให้ดีที่สุดก็อยากฝากน้องๆอยากฝากทุกคนที่กำลังท้อนะก็เป็นกำลังใจให้นะก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงที่ อยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะมีชีวิตที่สวยหรูอยากจะไปเที่ยวอยากจะไหนก็แล้วแต่บางคนทำงานออฟฟิศเหนื่อยบางคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบเอ้ยบางทีมันเหนื่อยกับการทำงานเหลือเกินที่ได้เงินเดือนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คนเรามันต้องสู้ๆต่อไปค่ะหรือว่าใครที่อยากจะลองมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของน้ำเนี่ยก็ได้เพราะว่าตอนเหมือนแบบตอนนี้ก็ลด ทุกยอดการสั่งซื้อก็ลดอีก 5% ค่ะเพราะว่าน้ำเคยเป็นแม่ค้าน้ำบอกแล้วการเป็นแม่ค้าอยู่ที่ปากพูดอยู่ที่วิธีการอยู่ที่การนำเสนอรับรองว่าไม่จนไม่อดตายแน่นอนแต่ว่าไม่มีการค้าขายที่ไหนไม่มีการลงทุนมันต้องมีการลงทุนทั้งนั้นแต่อาจคืออย่างน้ำเนี่ยสั่งซื้อแค่โหลเดียวก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกับน้ำได้แล้วเพราะว่าน้ำไม่เหมือนแบบ แบบบางแบรนด์นะที่ลูกค้ามาบอกว่าต้องเป็นตัวแทนต้องสั่งขั้นต่ำ5 โหล10 โหลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงว่าบางทีเด็กน้อยอะเนาะมันก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นน่ะเราก็อยากจะให้แบบ คือนะความขยันความมานะความอดทนความแบบว่าไม่ท้ออ่ะมันคือ มันจะตามมาด้วยความประสบผลความสำเร็จความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงน้ำเคยไปจัดเป็นเด็กที่มันไม่มีอ่ะแบบไม่มีตังค์อ่ะแต่ทุกวันนี้มันมีทุกอย่างได้เพราะว่าโลกเราทุกวันนี้ถ้าไม่มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ถ้าไม่มีอะไรเลยเขาก็จะไม่นับญาติกับเรานึกออกปะบางทีมันก็ต้องแบบต้องมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ใครมีเรื่องที่อยากจะแบบทำอ๋อในเรื่องอัปเดตจมูกนะคะ ว่าเป็นยังไงกับปากเดี๋ยวน้ำจะมาอัปเดตให้ฟังทีหลังละกันเนาะแล้วก็สีผมน้ำทำที่ร้าน CDC นะคะร้านชื่อร้านมองซีเอออยู่ชั้น2โซนธนาคารเป็นร้านของน้าสาวน้ำเองชื่อน้าน้องนะคะใครอยากไปทำสีผมนะคะทำทรีทเมนต์ดีๆเพราะว่าน้ำทำสีผมเยอะมากนี่ทำทรีทเมนต์ดีมาก ลองไปกันดูได้นะจ๊ะก็แล้วก็ใครที่ขอฝากไว้ด้วยนะคะ Extra Body Firming กับ Reskin Mask นะคะ ผลิตภัณฑ์ของน้ำเองก็ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อเนี่ยหรือเข้าไปดูใน IG ก่อนได้นะคะ แล้วก็ไดร์เก้าหัวที่ทำให้ผมเป็นลอนสลวยแบบนี้ ขายทุกอย่างอ่ะเอาจริงๆเหอะเจอหน้าใครก็ขายเขาไปหมดอ่ะ นั่นแหละแล้วอย่าไปอายด้านได้อายอดเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องพูดให้เป็นน้ำก็ไม่ได้พูดเป็นตั้งแต่เกิดไม่ได้พูดเก่งตั้งแต่เกิดนึกออกปะพูดบ่อยๆ รับรองว่าเป็นแน่นอนไปละขับรถไปเรียนนะนะคะบ๊ายบายค่ะ